อันนี้เป็นคลิปที่ 2 เทคนิคในการดาวน์โหลดเพื่อเอาไปใส่ในแอป Memo นะ แอป Memo เนี่ย Memo Dashboard อยู่บนบาร์ตรงนี้นะพ่อใส่ไว้ให้แล้ว ก็พอเราเข้ามาใน Google Classroom ใช่ไหมเราก็เลือกไฟล์ PDF ที่เราต้องการเนี่ยอย่างเนี้ย สมมติยกตัวอย่างอันนี้นะ ก็เอา cursor มาไว้ที่ตรงนี้ คลิกขวาที่เมาส์นะ คลิกขวา แล้วก็ Open in New Window นะ ต้อง New Window มันก็จะมาใช่ไหมมันก็มีภาพสไลด์นะแต่สังเกตว่าตรงเนี้ย จะมีให้ดาวน์โหลด ต้อง New Window นะ ถ้าเป็นอื่นๆมันไม่ขึ้นตรงนี้นะ เราก็ดาวน์โหลดเนี่ยกดตรงเนี้ยขวามือเนี้ยเนี่ยปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงขวามือที่ cursor ชี้นะพอดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็มาละใช่ไหมมันก็มาตรงนี้ปื๊ดดาวน์โหลดมันก็โชว์ เราก็ไปดูเข้าไปดูที่ตรงดาวน์โหลดเนี่ย สมมติ assignment ตรงนี้นะ สมมตินะ สมมติ อันนี้ก็ เราก็ copy คัดลอก แล้วก็ไปวางใน เราก็ไปวางใน เดสก์ท็อปเรา เราก็ตั้งเดสก์ท็อปเรา เนี่ยพ่อจะทำเดสก์ท็อปตรงนี้ไว้เป็นเนี่ยเป็นโฟลเดอร์ แล้วก็มาแปะลงไปในนี้ แปะลงไปในนี้ ปึ๊ด มาแปะใน assignment นะสมมติพอเรามีอันนี้เพื่ออะไร เพื่อเราจะไปโยนไฟล์ในไอ้นี่ไง ไฟล์ใน Memo ไง แล้วก็ย่อนี้ลงไปก่อนนะ ย่อนี้ลงก่อน แล้วก็ขึ้นมา อ๋อไม่ใช่สิ เมื่อกี้หน้าต่างนี้อ่ะ ย่อนี้มา อ๋อ แล้วก็มาเปิด Memo เปิด Memo เปิดไอ้ เนี่ย Memo Dashboard เนี่ยอยู่เนี้ย ปื๊ดมันก็มาละ Memo ก็มา ทีนี้ New Deck ก็คืองานใหม่อ่ะ ขึ้นงานใหม่มาแล้วก็กดแล้วเราก็เอาไฟล์ที่เมื่อกี้ เราไอ้นี่ไว้อ่ะมา drop ลงไปนะ เนี่ยไฟล์เมื่อกี้ มา drop ลงพื้นที่นี้ assignment เนี่ยมา drop ปื๊ดลงพื้นที่นี้ เนี่ยมันก็จะ generate ขึ้นมาว่ามีกี่หน้าสมมติมี9หน้าใช่ไหม มี9หน้า มันก็จะมาถามข้างล่างว่า ตั้งชื่อไหมสมมติชื่อนี้ตามนี้นะ แล้วเราก็อัปโหลดทุกหน้าเลย1 ถึง 9อัปโหลดหมดเลยปื๊ด มันก็ process ถ้าหน้าเยอะ ถ้าไฟล์เยอะ มันก็จะอัปโหลดใช้เวลานิดนึงแต่ไม่นานหรอก เป็นร้อยร้อยไฟล์ก็ประมาณ นาที2นาที2นาทีกว่าๆ3นาทีก็เสร็จนะ เป็นร้อยร้อยหน้าก็ไม่นานมันก็อัปโหลด พอมันอัปโหลดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มันก็อัปโหลดเสร็จใช่ไหมมันก็จะสังเกตตรงซ้ายโฟลเดอร์ assignment มาละเนี่ยมันกำลังทำงานอยู่ใน assignment นี้ก็คืองานชิ้นนี้นะก็มี recall evaluate ที่อธิบายไปในคลิปแรก ทีนี้ให้มาโฟกัสที่ตรงนี้ การสร้าง flash card เนี่ย card track note จะโฟกัสที่ 3 อันนี้นะเนี่ย card การ์ด กับโน้ตนะโน้ตก็คือเหมือนจดโน้ตการ์ดเนี่ยจะสร้างการ์ดต้องกดสีแดง deep dive เนี่ย deep dive สร้างการ์ด สร้างการ์ดก็คือทำ flash card อ่ะเพื่อเอาไว้ซ้อมสอบอ่ะ แล้วก็มี multiple choice มีเติมคำในช่องว่างไม่ต้องเอานี่เลย recommend ตรงนี้เลย แล้วก็ standard กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะบอกว่าstandard นะมี flash card เป็นตาราง มี bullet point มี bold มีformat มี understanding image อะไรเงี้ย ก่อน generate ดูข้างล่าง advanced option นะก็เลือกภาษาได้จะให้มันสร้าง flash card เป็นภาษาไทยหรือภาษาอะไรหรือจะ auto นะเลือกได้นะ แล้วก็การ์ดจำนวนจะให้ auto ไหมหรือจะกำหนดเอง font size amount ก็ได้แล้วแต่เรานะ แล้วก็ smart card process ตรงเนี้ย ค่าที่เขาตั้งไว้อยู่ตรงนี้ ถ้าจะเอาให้ creative อีกก็เลื่อนไอ้นี่เข้ามาเลื่อนให้มันแบบสร้างสรรค์ขึ้นอะไรขึ้น สร้าง flash card ให้มันสร้างสรรค์ขึ้น แต่ปกติก็ใช้ตรงนี้ แล้วก็ generate ปึ๊ด มันก็กำลังเริ่ม generate นะครับ ถ้าเยอะถ้าเนื้อหาเยอะเป็นร้อยหน้า บางทีตรงเนี้ยใช้เวลา 8 นาที 9 นาที 10 นาที แต่มันเสร็จแน่นอน แต่บางที 2 นาทีก็เสร็จ 1 นาที 2 นาทีก็เสร็จ ถ้าคนไม่ได้ใช้ traffic เยอะ อันนี้คือAI ทุกค่ายก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้า generate คนใช้เยอะมันก็จะอาจจะนานหน่อย แต่อันเนี้ย เขาก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งเนี่ย27 วิเนี่ยนะเขาก็ให้รอแป๊บหนึ่งกำลังไปนะกำลัง generate เขาบอกเสร็จแล้ว your material is ready นะ มาละก็ flash card ก็มาละเนี่ยกี่ข้อเราก็ซ้อมดูเอาอย่างที่พ่อสอนไปแล้ว flash card ก็มาเล่นตรงนี้เปิดปิดคำตอบนะอยู่ตรงนี้ นะจัดเรียงแบบตาม number อะไรก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลือก topic สมมุติมันมีทุก topic เลย 11 topic เราก็เลือกเล่นเฉพาะบาง topic ก็ได้ ซ้อม flash card เฉพาะ topic นี้หรือจะเอาทั้งหมดก็ได้แล้วแต่เราหรือจะซ้อม flash card ข้างบนก็ได้นะคำตอบคำถามไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วแต่เราอันนี้คือ flash card นะ flash card ทำตรงนี้นะไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องสีแดงๆเนี่ยไม่ต้อง <coughs> ทำตรงนี้ไปเลย ไอ้ตัวเนี้ยมัน run flashcard ขึ้นมาแล้วตัวอักษรมันเล็กมากดูยากไม่ต้องใช้นะสีแดง แล้วก็ต่อมามาดูที่โน้ตเนี่ยเมนูโน้ตนะเมนูโน้ตสังเกตว่ามี note table note Cornell summary toggle custom Cornell summary toggle ไม่ต้องใช้พ่อใช้มาแล้วไม่ work เหมาะกับวิชาอื่น ไม่เหมาะกับงานของแพทย์เหมาะกับรัฐศาสตร์อักษรหรืออะไรเงี้ย summary ก็โอ้โหดูยากดูไม่รู้เรื่อง Cornell ก็มันย่อโน้ตมากดูยากกว่านะ toggle ก็แบบเหมือนปุ่มเปิดปิด ฉะนั้นสามอันนี้ไม่ใช้เนี่ย Cornell เนี่ยไม่ใช้ ใช้อันนี้ note table table note หรือ custom แล้วแต่กำหนด อย่างกรณีเนี้ยสมมุติเราใช้โน้ตก็คือเหมือนเราจดโน้ตย่อเราให้มันโน้ตแล้วก็ run เลยมันจะมี prompt สำเร็จรูปที่ run เป็นภาษาอังกฤษ run เป็นrun ออกมาแล้วปื๊ดแต่มันก็ให้โน้ตมันก็จะไปอ่านจาก PDF ไฟล์แล้วมันก็โน้ตย่อออกมานะแล้วก็ทำโน้ตสรุปออกมาว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเราลองไปเทียบดูพอทำโน้ตเสร็จปุ๊บ วิธีการก็คือ เมื่อทำโน้ตเสร็จใช่ไหมเราสมมุติเราชอบโน้ตนี้ เราจะค้างไว้ก็ได้ หรือเราจะ Copy Ctrl A เลือกทั้งหมด คลิกที่ตัวมันก่อนเลือกทั้งหมด แล้วก็คลิกขวา Copy แล้วก็ไปใส่ไว้ในGoogle Doc เรามีอีกอันหนึ่งเปิดไว้2 Windows นะ Google Doc เปิดไว้เลย Doc Google Document เปิดก็ไอ้ที่เมื่อกี้เรา Copy ไว้อะแล้วก็มาวางที่ตรงนี้มันก็มาเห็นไหมมันก็มาปึ๊ดนะมันมา จะให้มันแปลสมมตินี่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมจะให้มันแปล อยากให้มันแปลก็ไปที่เครื่องมือ แล้วก็ไปที่แปลเอกสารต้นฉบับก็ตั้งชื่อไปนะตั้งชื่อไป เลือกภาษาให้แปลเป็นภาษาไทย ก็เลือกไป แล้วก็กดแปลภาษา มันก็จะแปลเป็นภาษาไทยอีกหน้าหนึ่งโอเคกลับมาที่อันนี้นะ กลับมาที่อันนี้อันนี้คือโน้ตแบบอันนี้ สมมุติเราไม่เอาละ เราลองทำเป็นแบบตาราง อันนี้มันโน้ตแบบโน้ตธรรมดา เรา Ctrl A แล้วก็ลบกด delete เลยปึ๊ดหาย มันก็ขึ้นเมนูเดิมกลับมาเราเลือกเป็นสรุปโน้ตเป็น table note มันก็จะสร้างตารางขึ้นมาเนี่ย สร้างตารางเปรียบเทียบขึ้นมาปึ๊ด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  generate ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง มัน generate เสร็จแล้วนะ ก็เนี่ยดูมันก็มีตารางใช่ไหม ให้ดูแล้วก็ พ่อเท่าที่พ่อลองเช็คดูที่มัน generate สร้างไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างตรงนะ 95% ตรง 5% เนี่ยเผื่อค่าความผิดพลาดเช่น บางอันมันใส่มาไม่ครบ สมมติตรงนี้มีชนิดอื่นด้วยมันอาจจะใส่ สมมติมี 12 ชนิดมันใส่มา 11 ชนิด หรือ 10 ชนิดหายไป 2 อะไรเงี้ย ก็มีบ้างนะ มีบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตรง แล้วก็ไม่มั่ว ไม่มั่วคือไม่ได้เอาสไลด์ที่ไม่เกี่ยวข้องมาใส่ในหัวข้อที่ไม่เกี่ยวกัน มันไม่มั่ว เช่นบางเรื่องเป็นหัวข้อนี้ แต่มันไปเอาอีกหัวข้อหนึ่งอีก topic หนึ่งมาใส่มันไม่มั่ว มันไม่ได้มั่วแบบนั้นนะ มันใส่ตรง ค่อนข้างความน่าเชื่อถือเนี่ย 95% เพียงแต่เรามาเติมเพิ่มเติมอะไรว่าไปนะ เพิ่มเติมตรงนี้ตกหล่นแล้วก็มาเช็ค ดีกว่าเราทำเองทั้งหมด ถ้าเราทำเองทั้งหมดใช้เวลานานนะ เราก็มาเลือกอันไหนเอาไม่เอาแล้วก็ลบอันไหนเราอยากเพิ่มก็ให้มัน generate เพิ่มได้นะ แล้วก็เน้นได้ เช่นสมมติคำตรงนี้เราต้องการเน้นแล้วก็ไฮไลท์มันแล้วก็เนี่ยมีตัวเน้นเห็นไหมใส่สีก็ได้ ใส่สีก็ได้สีนะเราต้องการเน้นสมมตินะตรงนี้สำคัญนะก็ ใส่ได้นะเป็นต้นนะเนี่ยอันนี้คือ generate แบบตาราง ซึ่งถ้าเรา happy อยู่ตรงนี้เราไม่เปลี่ยนก็ค้างไว้นะ แต่ถ้าเกิดเราเฮ้ยเราอยากจะ Copy ไปใส่ Word แล้วก็ Ctrl A เหมือนเดิมนะแล้วก็ไปใส่ลง Word แล้วก็แปลหน้าเนี้ยลองกดขวานะ กดพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วคลิกแล้ว คลิกขวา คลิกขวาดูนะปิดกันปิดนี้ก่อน คลิกขวาแล้วก็แปลเป็นไทยเนี่ย translate to Thai ปึ๊ดเนี่ยมันขึ้นภาษาไทยตรงนี้ แต่ตรงนี้มันไม่แปล นะเมนูเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยข้างบนเนี่ยมันเปลี่ยนแต่ตรงนี้ไม่แปล ฉะนั้นเราก็ copy ไปลง Word แล้วให้มันแปลก็ ง่ายกว่ามันก็แปลตรงด้วยนะ แปลถูกด้วย โอเค นี่ก็ทั้งหมดนี้นะ ส่วน custom เดี๋ยวนะ ลบอันนี้ทิ้ง Ctrl A ลบ มันก็จะมาใหม่ refresh ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมานะ refresh ปุ่มเนี้ย refresh เดี๋ยวมันมาใหม่ มัน refresh ใหม่ มันมาใหม่ custom สมมติเรื่องเนี้ยเราจะ custom มันให้มันอัปเดต แล้วก็ prompt ไปเลย สรุปหลักการแนวคิดอะไรว่าไปสมมตินะ ให้เด็กอายุ 15 เข้าใจง่าย เนี่ยเรา prompt มันไปเลยให้มัน เป็น short note ย่อๆอะไรเงี้ย แล้วแต่ prompt เราแล้ว generate มันก็จะ generate ออกมา เรา prompt ภาษาไทยมันก็ออกภาษาไทยนะ แต่จริงๆ สรุปหลักการเนี่ยมาทำตรงนี้ก็ได้ทาง deck ทางซ้ายก็ได้นะ เป็นต้นก็ใช้แบบนี้นะ โอเค สรุปหลักการมันก็จะสรุปเป็นข้อๆมาเราก็สั่ง prompt มันให้อธิบายเข้าใจง่าย โน้ตเราเจาะจงถ้าหน้าไหน section ไหนหรือ topic ไหนมันขาดแล้วก็ไปเลือก prompt ตรงนั้นก็ได้นะ โอเค มาดูตรง track นิดนึง track เนี่ยเรา generate ก็คือสร้างโครงเรื่องที่จะลงในรายละเอียดเนี่ยเราอยู่ในโหมด track นะ track แล้วก็ generate track มันก็ generate ปื๊ดมันบอกใช้เวลาหน่อยนะ ถ้ายาวถ้านานมันจะแจ้งไปที่อีเมลแต่มันสร้างจริงๆแหละมันไม่ได้ ค้างมั่วๆมันก็สร้างแหละนะ สังเกตว่าพอมันสร้างไอ้ track ก็คือติดตามเนี่ยนะบทเรียนอ่ะ ตรงเนี้ยสรุปไว้ค่อนข้างจะดี ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยคลิกขวานะ มา translate เป็นไทยมันก็มาเป็น มาเป็นภาษาไทยเห็นไหมมาเป็นภาษาไทยกดเข้าไปมันก็ขึ้นเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเราจะเอาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแล้วก็ กดตรงเนี้ยบนเนี้ย Google Translate อยู่เนี้ยกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มาเป็นภาษาอังกฤษนะบางหน้าแปลงได้ตรงนี้เลยบางหน้าแปลงไม่ได้ก็ต้องไป Google Doc นะ ก็ใช้วิธีนี้